ก็พี่ๆเขาใจดีค่ะ เข้ากัน
โอเคไหมครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ
รถถังแล้วก็ มี ผ้าใบคลุม ครับ ไม่ต่ำกว่า สามสิบโอ้มากกว่าครับ
อ่าตรงเนี้ยค่ะ ทำให้สังคมตื่นตื่นตระหนกตรงเนี้ย
นายกคะแลนแลน
นายกแต่ถามเรื่องอื่นก็ได้ค่ะ
แลนบริดจ์
มีมี
นายก
นายกคะเรื่องแลนบริดจ์นิดนึงว่าถึงไหนแล้ว
ภูเก็ตโมเดลด้วยค่ะท่านนายก
กองทัพอะค่ะกองทัพบกอย่างเงี้ย
นายกขอเรื่องภูเก็ตโมเดลด้วยค่ะท่านนายก
นายกเรื่องแลน
ความจริงในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยังไม่มีความจำเป็น ความจำเป็นสถานการณ์ทางการเมืองไม่ถึงขนาดนั้น นะครับแล้วก็ตอนนี้ตำรวจก็จะใช้วิธีการคุมม็อบ โดยการใช้กรกฎห้าสองกรกฎห้าสองมันจะมีกรกฎจะมีกรกฎห้าสองกรกฎห้าสาม นะกรกฎห้าสองเนี่ยมาใช้จากเหตุการณ์เมษาจลาจลเนี่ยกลุ่มคนเสื้อแดงก่อการจลาจลที่ บริเวณทางด่วนดินแดงนะก็เริ่มใช้ กรกฎห้าสองนะแล้วก็ยุทธการนเรศวรแต่กรกฎห้าสองจะมาก่อนนะครับก่อนยุทธการนเรศวรแล้วก็จะมียุทธการหนึ่งนั่นเนี่ยตามมาตามลำดับนะแล้วก็อย่างที่ตำรวจเขายังไม่ได้ทำเนี่ยเขาบอกว่าเขาเตรียมกรกฎห้าสองมันจะมีกรกฎห้าสามกรกฎห้าสามก็มีอีกแบบหนึ่งนะนะกลยุทธ์ทางการเขาเรียกว่าการเผชิญเหตุ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้น นะครับในประเด็นเรื่องใครจะรัฐประหาร นะซึ่งล่าสุดกองทัพก็มาทำการชี้แจง ในเชิงปรากฏการณ์เราไปดูก่อนนะฮะว่าวันนี้เกิดขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะแล้วก็มันทำให้เราเห็นอะไรนะวันนี้เราได้เห็นว่ามีภาพรถถังมาวิ่งนะบนท้องถนนนะครับ เราได้เห็นว่ามีการเคลื่อนไหว นะ กลุ่มคนเสื้อแดงนะกลุ่มคนปลดแอกไปยื่นต่อสถานทูต นะครับญี่ปุ่นเพื่อที่จะไม่ให้มีการเอาผิดกับปวินนะ แกนนำกลุ่มขบวนการล้มเจ้าเราได้เห็นปรากฏการณ์อื่นๆนะที่กำลังเกิดขึ้น นะทางการเมือง
คงไม่จับแล้วล่ะครับ เขาเหนื่อยกับการจับพวกเรา
ก็พี่ๆเขาใจดีค่ะ เข้ากัน
โอเคไหมครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ
เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ก็ขอตัวก่อนเดี๋ยวไม้จะไปโรงพยาบาลเพื่อไปตรวจโควิด เราจะได้ไปชุมนุมแบบ ปราศจากโรค เดี๋ยวทุกคนจะทุกคนจะจะเอ่อเราค่อนข้างที่จะเป็นห่วงผู้ร่วมชุมนุมแล้วเราก็ค่อนข้างที่เป็นห่วงตัวเองด้วยนะครับ ก็ เราต้องไปตรวจโควิด ไม่ติดหรอกครับ ถ้าติดก็คงต้องปิดทั้งประเทศอีกเหมือนเดิมเพราะไม้ก็เดินทางทั่วทั่วประเทศเหมือนกันนะครับ ไอ้นะฮะ ตัวตัว
ค่ะวันนี้กิจกรรมของกลุ่มเป็นมายังไงคะ
ก็กิจกรรมของกลุ่มจริงๆมามาให้กำลังใจ เอ่อ ท่าน เขาเรียกว่ามาให้กำลังใจคนที่ปฏิบัติงานในประเทศไทยด้วยส่วนหนึ่งอะค่ะ
อืม ค่ะ แล้ว
หลักๆเป็นด้านนี้ด้วยส่วน
อ๋อเรามีความเห็นยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วแต่ละคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันเนาะแล้วก็ ถ้ายังอยู่ในขอบเขตสิทธิเสรีภาพที่สามารถพูดถึงได้เนี่ยค่ะก็ก็พูดกันไปตามตามกฎหมายแต่ว่า ไม่อยากให้เกิดการกดดันใครต่อ เพื่อไปสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ดีต่อรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะมากกว่าเราก็เลยมาให้กำลังใจผู้ที่
ค่ะ
ร่วมปฏิบัติงานในประเทศไทยแล้วก็มาให้กำลังใจ
แค่ให้กำลังใจมีจุดมีจุดประสงค์อะไรดีหรือว่าอยากจะเรียกร้องอะไรไปยัง
ไม่มีค่ะเราไม่มีเราไม่มีจุดประสงค์ใดๆในการมาเลยเราเพื่อมาให้กำลังใจ
แค่ให้กำลังใจ
ผู้ปฏิบัติงาน
เหมือนเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เฉยๆอืมค่ะแต่เห็นว่าตอนแรกจะมีการแต่งคอสเพลย์ด้วยด้วย
ใช่ค่ะใช่ เออจริงๆแล้วคอสเพลย์คือจริงๆอ่ะกลุ่มเราอ่ะตั้งใจจะมาตั้งแต่ครั้งแรกอะค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าผลปรากฏว่ามีน้องๆกลุ่มคอสเพลย์อย่างเงี้ยค่ะติดต่อเข้ามาเหมือนกันเราก็เลยอ๋ออ่ะงั้นมาร่วมจอยด้วยกันแต่ทีเนี้ยไม่แน่ใจว่าแจ้งเวลากันไปเรียบร้อยแล้วแล้วเราทำการนัดกับทาง เอ่อที่อะไรเรียบติดต่อไว้เรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้เราไม่อยากให้เกิดเวลามันช้ากว่านี้ค่ะเราก็เอออยากติดต่อเวลามากกว่าก็เลยขออนุญาตเริ่มงานก่อน
อืม อ๋อ อ๋อแปลว่าตอนแรกจะมีอีกกลุ่มที่เป็นกลุ่มคอสเพลย์แต่ว่ายังไม่มา
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
คือพอกลุ่มคอสเพลย์นี่มาเราก็เลยคิดว่าน่าจะเริ่มก่อนไม่อยากให้เสียเวลาของพี่ๆนักข่าวหลายท่านแล้วก็ไม่อยากให้เสียเวลาของพี่ๆหลายท่านด้วย
ค่ะ ค่ะแล้ววันนี้มีการมีออกแถลงการณ์หรือว่าอะไรด้วยไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
แค่มาเฉยๆเลยเพื่อเป็นกำลังใจอืม
แค่มา ใช่ค่ะเป็นข้อความมีข้อความให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆค่ะ
ค่ะ
ขบวนขนรถถังเยอะมากแต่เขียนว่าใช้สำหรับการฝึก แต่อำพราง โดยใช้รถเอกชนบรรทุก รถถังแล้วก็ มีผ้าใบคลุม ครับ ไม่ต่ำกว่า สามสิบโอ้มากกว่าครับ ตอนนี้ผมวิ่งมา ระยะเวลา สิบ ห้านาทีก็ขบวนยังไม่สุดเลยครับ นี่ครับอำพราง โดยใช้รถเอกชนขนแล้วก็มีผ้าใบคลุม ใน ของรถ ถังนะครับ ขบวนยาวมากนะครับ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ เวลานี้
หารตรงเนี้ยค่ะ ทำให้สังคมตื่นตื่นตระหนกตรงเนี้ย
นายกคะแลนแลน
นายกแต่ถามเรื่องอื่นก็ได้ค่ะ
แลนบริดจ์
มีมี
นายก
นายกคะเรื่องแลนบริดจ์นิดนึงว่าถึงไหนแล้ว
ภูเก็ตโมเดลด้วยค่ะท่านนายก
กองทัพอะค่ะกองทัพบกอย่างเงี้ย
นายกขอเรื่องภูเก็ตโมเดลด้วยค่ะท่านนายก
นายกเรื่องแลน
ในเชิงปรากฏการณ์นะฮะเรายังได้เห็นการเคลื่อนไหวของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีด้วย นะครับเรื่องของ รัฐประหารจะรัฐประหารโดยใครรัฐประหารอย่างไรเอาทีละอันแล้วกันนะในเชิงการวิเคราะห์ นะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือการไปเคลื่อนไหวเรื่องของปวิน นะครับก็เห็นชัดเจนฮะ ว่ากลุ่มคนเสื้อแดงไปยื่นที่ สถานทูตญี่ปุ่น ก็เป็นคนกลุ่มเดียวกับที่ไปชุมนุมกับกลุ่มประชาชนปลดแอก <coughs> นะแล้วก็ ชัดเจนว่าเป็นการปกป้องปวินซึ่งเป็น หัวหน้ากระบวนการต่อต้านสถาบันซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามพรบคอมพิวเตอร์ และผู้ผู้ต้องหา นะครับตามพรบความมั่นคง <coughs> ตอนนี้ชัดเจนละก็เป็นคนกลุ่มเดียวกันนะเราเห็นในเชิงการวิเคราะห์เราเห็นในเชิงปรากฏการณ์ละ เราได้เห็น นักการเมือง นะครับแล้วก็พรรคการเมืองนะไปยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญที่มีความประสงค์ตามต้องการของพวกเขานะที่ม็อบกดดันเสร็จนักการเมืองก็ไปยื่นว่าจะต้องแก้รัฐธรรมนูญตามที่ม็อบกดดันคือเขาเดินเกมทั้งนอกในสภาเนี่ยเราก็ลองเห็นอยู่ นะครับ เรื่องของการรัฐประหาร นะครับก็ปรากฏชัดเจนฮะก็มีรถถังวิ่ง <coughs> นะฮะก็มีภาพขึ้นมามีคนถ่ายคลิปขึ้นมาซึ่งผมก็บอกแล้วว่ารถถังเขาจะเคลื่อนตัวตั้งแต่วันที่สามที่ผ่านมาแล้วเขามีการซ้อมรบด้วยกระสุนจริง นะครับแล้วก็ ซ้อมรบก่อนที่จะมีการเกษียณอายุราชการมีการสับ สับย้ายกำลังตามปกติแล้วก็แจ้งล่วงหน้าไว้แล้วไม่ใช่ไม่แจ้งล่วงหน้า นะครับซึ่งก็เกิดขึ้นนะครับขณะเดียวกันกองทัพก็บอกว่ามันเป็นการฝึกซ้อมปกตินะครับไม่ได้ผิดปกติอะไรในขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ตั้งคำถามว่าใครจะมารัฐประหารแล้วก็บอกนักข่าวกลับบ้านไป นะฮะ บอกไม่มีหรอกเลอะเทอะ นี่ก็เป็นเป็น สิ่งที่เกิดขึ้น เป็นทั้งงานวิเคราะห์ <coughs> นะก็วิเคราะห์กันไปนะครับที่ผ่านมาก็มีคนบอกว่ามันจะเกิดการรัฐประหารเพราะเกิดสาเหตุนู่นนี่เนี่ยถ้าเกิดรัฐประหารแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มีผลดีผลร้ายผลเสีย นะมารัฐประหารตอนนี้ประชาชนจะไปล้อมนะ กลุ่มปลดแอกกลุ่มเสื้อแดงเป็นคนกลุ่มเดียวกัน อาจจะไปล้อมค่ายทหารนะฮะ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ในเชิงการสังเคราะห์ผมบอกไว้หมดแล้วบอกไว้ตลอดไม่มีการรัฐประหารไปแหนหรอกไม่มีหรอก นะครับจะมารัฐประหงประหารทำไมนะเดี๋ยวถึงเวลาอะไรอย่าเล่าให้ฟังไม่จำเป็นเลยนะมันรัฐประหงประหารทำไม นะสิ่งที่พลเอกประยุทธ์บอกแล้วใครรัฐประหารรัฐประหารเพื่ออะไร ไงไม่ไม่มีประโยชน์เลยนั่นน่ะไม่มันไม่ใช่เป็นทางออกอย่างนั้นน่ะ จะรัฐประหารจะรัฐประหารทำไม นะกองทัพก็ชี้แจงแล้วอันนี้ก็คงชัดนั่นก็เป็นอย่างที่ผมบอก ในเชิงการสังเคราะห์ผมเรียนท่านผู้ชมก็เรียนหุ้นส่วนนะ ผมย้ำอีกครั้งว่าในเกมนี้มีความจำเป็นต้องรัฐประหารไหม มีการขู่จริงมีการขู่ นะครับ พวกนักการเมืองนะทั้งหลายก็กลัวเสียอำนาจ นะกลัวเสียอำนาจนะก็ทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของตัวเองให้ตัวเองอยู่รอดยาวนานที่สุด คือสิ่งที่นักการเมืองและพรรคการเมืองทำอยู่ในปัจจุบันนี้พวกเราควรจะรู้ นะครับสิ่งที่พลเอกประยุทธ์บอกว่ามันเลอะเทอะอย่ารัฐประหารทำไมมันก็จริงมีรัฐประหารทำไมอ่ะนะยึดใครยึดอำนาจพลเอกประยุทธ์อ่ะบางคนบอกนี่ไงพลเอกประยุทธ์กลัวถูกยึดอำนาจเฮ้ยไม่ใช่มั้งพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจตัวเองวิเคราะห์วิเคราะห์กันไป ความจริงในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยังไม่มีความจำเป็น ความจำเป็นสถานการณ์ทางการเมืองไม่ถึงขนาดนั้น นะครับแล้วก็ตอนนี้ตำรวจก็จะใช้วิธีการคุมม็อบ โดยการใช้กรกฎห้าสองกรกฎห้าสองมันจะมีกรกฎจะมีกรกฎห้าสองกรกฎห้าสาม นะกรกฎห้าสองเนี่ยมาใช้จากเหตุการณ์เมษาจลาจลเนี่ยกลุ่มคนเสื้อแดงก่อการจลาจลที่ บริเวณทางด่วนดินแดงนะก็เริ่มใช้ กรกฎห้าสองนะแล้วก็ยุทธการนเรศวรแต่กรกฎห้าสองจะมาก่อนนะครับก่อนยุทธการนเรศวรแล้วก็จะมียุทธการหนึ่งนั่นเนี่ยตามมาตามลำดับนะแล้วก็อย่างที่ตำรวจเขายังไม่ได้ทำเนี่ยเขาบอกว่าเขาเตรียมกรกฎห้าสองมันจะมีกรกฎห้าสามกรกฎห้าสามก็มีอีกแบบหนึ่งนะนะกลยุทธ์ทางการเขาเรียกว่าการเผชิญเหตุตำรวจก็จะมีกลยุทธ์การเผชิญเหตุ มีวางการวางหลักกรกฎมันมันมีที่มาที่ไปของมันนะ นะทุกอย่างมีเหตุมีผลทั้งนั้นน่ะนะบอกจะใช้ กรกฎห้าสองผบตรคนใหม่มันจะใช้กรกฎห้าสองเนี่ย คนไม่รู้ก็คือไม่รู้อะไรว่ากรกฎห้าสอง ห้าสามมันคืออะไรวะเนี่ยอะไรประมาณนั้น จริงๆแผนกรกฎมันคือแผนหนึ่งนี่ห้าอะไรประมาณนี้ยังไม่บอกนะกันนะก็คอยดูแล้วกันนะคอยดูเราก็ผู้ชมนะคอยดูคอยดู แต่สิ่งที่สำคัญเกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่า หัวใจสำคัญในหัวคลิปหัวข้อคลิปนี้นะก็คือว่าจะรัฐประหารหรือยังมาเลอะเทอะหรือเปล่าผมบอกเสมอยังไม่ถึงเวลารัฐประหารและยังไม่ใช่เวลารัฐประหารกองทัพก็ทำการชี้แจงแล้ว นะครับสิ่งที่หุ้นส่วนต้องรอคืออะไรรอเวลา ทำไมต้องรอเวลา การเมืองมันมีเวลาของมัน ใจเย็นๆนะ ทุกการเมืองมีเหตุมีผลทุกเวลาผมพูดใจเย็นบางคนบอกมันใจเย็นๆเนี่ยมันร้อนนะเนี่ยต้องใจเย็นๆหน้าไพ่ ตอนนี้เปิดมาหมดหรือยังยังไม่หมดยังขอเหลืออีกสองใบ นะเหลือไอ้แมวกับเจ๊สมพรยังไม่มาเลยรออยู่เนี่ยไม่มาทีเจ๊สมพรกับไอ้แมวเนี่ยรอ รอเจ๊สมพรกับไอ้แมว นะตัวละครตัวอื่นมาหมดแล้วในเกมเนี้ยนะค่อยๆโผล่ขึ้นมา ชายชุดดำ นะฮะ กาดเสื้อแดง มาละเราเห็นละชายชุดดำกาดเสื้อแดงเป็นคนกลุ่มเดียวกันวันนี้เราเห็นอะไรอีกอ๋อเห็นไอ้คนเสื้อแดงไอ้พวกล้มเจ้าเอาไปเรียกร้องป้องกันไม่ให้มีการเอาผิดประวินประวินซึ่งเกี่ยวข้องกับพวกล้มเจ้าเอ้าไม่ให้มีการเอาผิดประวินไปร้องศาลมันก็เห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นน่ะประชาชนได้เห็นเชิงประจักษ์มากขึ้น นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ต้องต้องต้องใช้ความอดทนนะคนที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะต้องใช้ความอดทนอย่างมากเลย นะครับสาเหตุที่ต้องใช้ความอดทนอย่างมากเนี่ยเพราะว่า พลเอกประยุทธ์เดินยุทธศาสตร์ทางการเมืองคงเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับพลเอกประยุทธ์คงเป็นบทเรียนที่ดี สำหรับนักการทหารคงเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับผู้ที่มีอำนาจและคงเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับกองเชียร์ทุกฝ่าย มีคนถามผมว่ามันจะเกิดการสูญเสียไหม ก็ไปย้อนดูฮะ แปดสิบเก้า ปีถ้ามีม็อบ ย่อมมีการบาดเจ็บและล้มตายย่อมมีการสูญเสีย ทุกสงคราม ย่อมมีหายนะ นะครับไม่มีหรอกไม่มีสงครามไหนเริ่มต้นตั้งม็อบคุณจงพึงเสมอนะ มันจะมีคนบาดเจ็บมันมีคนล้มตาย แต่คนบาดเจ็บล้มตายแต่ละครั้งมันจะเป็นไกลเท่านั้นเอง แต่คราวนี้นะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เขาก็พยายามที่จะซอฟให้มากที่สุดแต่ผมบอกไงหลักมันผิดตั้งแต่ต้น พอหลักมันผิดตั้งแต่ต้นคุณก็ต้องมาแก้ผิดแก้หลักตั้งแต่ต้นคือต้องมาแก้ม็อบ ถึงแม้พลเอกประยุทธ์ บอกว่ายอมยอมยอมทุกอย่างเขาก็จะหาเหตุไล่พลเอกประยุทธ์จนได้ นะครับในที่สุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นการถอย จับแล้วก็ปล่อยจับแล้วก็ปล่อยปล่อยอานนท์ปล่อยไม่เขาจะไล่พลเอกประยุทธ์จะแก้อานนท์เขาก็ไล่พลเอกประยุทธ์ นะเป็นกลยุทธ์การยกระดับทางการเมือง ประชาชนคนทั่วไปต้องรู้กลยุทธ์ทางการเมืองวิธีแก้มีไหมมีไม่ยากหรอกนะเกมนี้ง่าย นะแต่สิ่งที่เราให้สังเกตและผมให้สังเกตนะคุณส่วนให้สังเกตสังเกตให้สังเกตนะ ม็อบคราวนี้มันน้อยกว่าคนเสื้อแดงอีกที่บอกว่ามี ห้าหมื่น คนในสมัยปี ห้าหก ห้าเจ็ด มันน้อยกว่าคนเสื้อแดงคราวที่แล้วเสื้อแดงผมประเมินได้ประมาณ ห้าหมื่น คนผมจำได้ประมาณ ห้าหมื่น คน ที่ไปชุมนุม <coughs> ที่อักษะ มีประมาณ ห้าหมื่น คน คราวนี้มาชุมนุมกันหมื่นกว่าคน มันได้หนึ่งในห้าอยู่เลย ส่วนที่เหลือในโซเชียลมีเดียโอ้ยลุมด่ากันสนั่นหวั่นไหวอ้าวไปไปมาถูกแฉเป็นบอท <laughs> นะมีการจ้างกันขึ้นมานะพรรคการเมืองนักการเมืองก็ตกใจโอ้จะแก้รัฐธรรมนูญสวงสวจะแก้รัฐธรรมนูญ เอายังไงก็ตามความต้องการเลยสรุปก็คือว่ามันเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองโดยใช้นิวมีเดียเลยมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองแค่นั้นเอง สถานการณ์ทางการเมืองเป็นยังไงดูตัวเลขการชุมนุมของประชาชน นิสิตนักศึกษา นะครับ เขาบอกว่าจะมาเป็นแสนผมจะรอดูผมรอดูขนาดเนี่ยผมอยากให้มาเป็นล้านอย่าไปมาเป็นแสนเพราะกปปสเนี่ยมาสิบล้าน โอ้ยกว่าจะล้มยิ่งลักษณ์ได้สองร้อยกว่าวันข้ามปีห้าหกปีห้าเจ็ด อันนี้ยังไม่ทันชุมนุมเลย นะสุกงอมทางตันไม่สุกยังไม่สุกยังไม่งอมยังไม่ได้เริ่มเลยด้วยซ้ำไป นะฮะบอกจะเกิดการรัฐประหารจะไปรัฐประหารทำไม ง่ายจะตายเกมเนี่ยนะ จับตามองให้ดีนะอะไรที่เกิดขึ้นวันนี้เนี่ยผมขอให้หุ้นส่วนจับตามองให้ดี เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นประวัติศาสตร์ จับอีกถ้ากระทำความผิดตำรวจก็ต้องจำเป็นต้องจับนะศาลก็พิจารณาว่าเอ้ยยังไม่ถึงเวลาก็อาจจะจำเป็นต้องปล่อยมันก็จะต้องจับปล่อยจับปล่อยอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนถึงที่สุด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน